เอาหาทองก่อน
เอาไปเอาไปเด้อ
อืม
มามามา
ได้มิตรเพชรที่ตำหง
ทำไมนะสิ
ดอก นี่ตะเผ็ดดิ
มิตรเพชร
กินได้กูกินกินไม่ได้กูก็เศร้าตัว
เอามาอ่ำ
โอ้ยจังมามึงจังมาเลยท่านสีปลา
เอาเอาอีกนะ
นั่นสีปลานั่น
ที่ค่ายถิ่มตี
ใส่ไว้ใส่เลย
เอา
จังมาเอิดยากลี่ล่าหนาเหี่ยว
เปิดแอร์ไว้เรียกเสียดายแอร์เนาะ
ๆมาอะไรก่อน
เปิดแอร์ไปเลยเสียดายแอร์
เออ
โอ้ยแต่มาสกิดเดี่ยววนๆมันน้ำพัก
พ่อเดี๋ยวไปเรื่องใดบัดนี้ปิดไปเจอนี่
เป็ดป่ะเนี่ยซ้ำเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวกดกัน
สามน้อยนี่
โอ้ยใช้น้อยเดียวอ่ะ
น้อยเดียว
ปิดไปแอร์
ตักออกอีกฮะจะสิ
ฮะ
ได้ซ้ำนี่ติ
พี่เห็นหยังมาแล้วก็จะได้เปิดอีกอยู่
เอา
ไปเปิดมันขึ้นสอดแจงถ้ามาเศร้าอีก สามพัน
เจ้า
อืม
มึงเบิ่งสามพัน
เออ
มาแล้วบ่
แก่กูยังบักไงเลยบ่
อืม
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 ว่าเก็บคุณบ่
มันจะมาไป
หึ
มามาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แอร์หยัง
แก่ไงผมเนาะ
มัน
เปิดใสใส
เปิดเจ้าของไงเด้
ห้องใหญ่
อืม
จักจักกันวิทยุพี่ยี่
หมื่นแปด
เงินแปด
อืม
เขามาเดียวมาติดเฮียนอยู่มันเท่าไหร่เจ้าซื้อ
แก่ไงไปซื้อสามหมื่นเก้า
ราคาเท่า ปื๊ดอาจจะไปซื้อข่อยดาวจากเจ้าได้ไปข่อยส่งเดือนงวดละร้อย
อ่า
เขาซื้อมาแม่เจ้าซื้อเงินสดมาข่อยมันดาวจากเจ้าเดือนละร้อยไหม
อ๋อของกูมันอยู่หอดี
ยี่ห้อหยังล่ะ
แอบที่
แอกกิน
มีอยู่บ่สร้างว่า
นี่หอยยังเกาะ
แจกกี้
เสียจีโอ้
แปลว่ายังล่ะแม่โส
ให้คอยแปลให้บ่
แย่เก่าบ่
บ่ให้คอยแปลให้บ่
เออ
เปียมั้งนะ
อีเฒ่า
เอาเขาก็หันมาทางนี้
ใครอยู่หันไปพุ่น
อืม
ไม่ได้หันมาหาข่อย
มาหันไปทางสาวอ่อย
ไหมมาสาวอะกันยังมาสาวเนาะอันไหนสิเท่า
อันนี้ก็สาวเนาะ
ผู้สาวอยู่ดิ
เต่ากับเต่าพูดเต่าโพก็อยู่ว่าเขาบ่ออกเขียวว่อง
อืมเอากินปลาข้างในมัน
กี่ปลา
เอ้า
เอาเพื่อน
น้องนิวไม่ได้ทานนะที่ไหนไม่ถ้วยเดียว
อืมอืมว่าไปตะขี้เดียดเนาะ
อหยัง
ขี่ปลาวันเนี้ย
เอาสิเอิ้นจังไหนสัน
เอาอัน
เอิ้นไม่จ้ะ
เอิ้นจังไหน
เอิ้นไปจะกินก็นี่นะ
เอิ้นมา
มาเลย
อุจจาระปลา
โอ้
อะไรเป็นตะกี้ไปรอบเลย
ข้าก็ขี่ปลาอีก
เออข้าก็อีกบัดเออ
อืมอร่อยมากเลย
อืมอุจจาระปลาใช่ไหมออยนี่
เออ
ไหนไหนดูซิ
ทำไมไม่กินกับข้าว
อื มออย
อะไร
ผมปันเชื่อละ
ไก่กีปลาเนาะมันกับขมตัว อืมโอ้ยตำไอ้น้ำอิงนะซ้ำนั่น
มันมีอย่างไหม
ก็มีปลา
เอาก็ถ้าถ่ายกับเปียงจานก็เฮ็ดหยังละไอ้าย
ว่าหา
อืมมันก็คือกีและข้านล่างห้องจานสีอ่อย
เว้ยของว่าขาดเหรอซักข่อยไม่ได้ล้างไหม
ไปล่าง
อีนิว
อยากกินน้ำมู
วันเป็นตะโสล่าง